เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอา
จับได้แล้วลูกหนึ่งนะครับ
ท่านคิดว่าเป็นไรครับเนี่ย คิดว่าเป็นจาพนมเหรอครับ อันนี้ก็เพื่อนของลุงฟ้านะครับติดตามกันตลอดมาครับผม ไปไหนไปด้วยครับผม มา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  ตาต้อยเอาแล้วครับ ขี่นะ เอาเราจะทำยังไงเอา จะลอดใต้คางแล้ว จะทำไงครับ ลูกช้างจะลอดใต้คางแม่แล้วครับ แม่เลี้ยงแม่บุญธรรม แล้วควานที่อยู่ข้างบนจะทำไงครับ สู้ไม่ไหวแล้วครับ เพื่อนลุงฟ้าก็อยากเล่นด้วยครับผม อยากจะเล่นกับลุงฟ้า โกโก้อยากเล่นด้วยครับ ไปไปนู้น มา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 ฟ้ามา มา มา มา
เร็ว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  นี่จับมือเดียว
มา มา มาเบียร์มา จะพยายามอีกครับผม ตาต้อยจะพยายามจะขี่ แต่ขึ้นไม่ไหวแล้วครับ
เอา
จะทำยังไงจะทำยังไงจะขึ้นได้อ่ะ เอาโอ้ขึ้นได้แล้วครับ ขึ้นได้แล้ว หลังจากไม่มีทางก็ให้วิ่งแล้วครับ ก็ขึ้นได้อยู่นิ่งแล้วครับผม เดี๋ยวต้องคอยดูว่า เพื่อนของลุงฟ้าจะเล่นยังไงครับ แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนวันวิสาครับวันวิสากลัวครับ มา มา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 
นี่คนบาปที่สร้างสุบยา
คำผานน่ะ บักคำผานน่ะ
เอ้ยจะไปไหนมาเร็วเร็วเร็ว
โกโก้ก็อยากเล่นด้วยครับผม เห็นตาต้อยสนุกก็อยากจะเล่นสนุกเหมือนกันครับ โกโก้เล่นเลย โกโก้เล่นในวันวิสาไลเลย ดูสิว่าตาต้อยจะทำยังไง
เฮ้ย ถอยถอยถอย เดี๋ยว ตัดมันถูกไปพี่ ตัดมันถูกไปลูก
วิ่งมาเหนื่อยแล้วก็มาพักก่อนครับผม พักให้หายเหนื่อยเพื่อจะได้เดินต่อครับผม <laughs> หรือว่าเพื่อจะวิ่งต่อ <laughs> โกโก้บอกว่าไม่สนุกเลยครับไม่ได้วิ่งเล่นเหมือนเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้สนุกเลยครับผม <laughs> โกโก้ก็ FC เยอะเหมือนกันครับอยู่นี่ครับผม
เฮ้ยไปดิ
FC นิสิตนักศึกษาแถวนี้เยอะแยะเลยครับผม ก็ พักเหนื่อยกันตามอัธยาศัยครับผม แล้วก็ขอจบ ท
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ริปนี้
บ๊ายบาย
ด้วย วันวิสาบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วครับวันวิสาเร็ว
มานี่ มา ไม่มาแล้ว มานี่
วันวิสาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
สวย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายดิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดิบ๊ายบายบายสวยดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ